ข่าวดีมาแล้วเฮทั่วไทย ครม.อนุมัติแล้วเพิ่มเงินให้ เด็กทั่วประเทศอนุบาลถึงป.6 เงินอะไรได้คนละเท่าไหร่ดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ โดยข่าวนี้ก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาจากเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้าซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาล โดยทางเพจก็ได้โพสต์ข้อความไว้ว่า คณะรัฐมนตรี ปรับเพิ่มค่าอาหารกลางวัน อนุบาล 1 ถึงป.6 ครอบคลุมนักเรียน 5.8 ล้านคนทั่วประเทศ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี วันที่ 8 พฤศจิกายน 65 อนุมัติปรับเพิ่มค่าอาหารกลางวันให้แก่นักเรียน ระดับชั้นเด็กเล็กถึงระดับชั้นป.6 เป็น 4 ระดับตามขนาดโรงเรียนดังนี้ 1. นักเรียน 1-40 คนเงินค่าอาหารกลางวัน 36 บาทต่อคนต่อวัน 2. นักเรียน 41-100 คนเงินค่าอาหารกลางวัน 27 บาทต่อคนต่อวัน 3. นักเรียน 101-120 คนเงินค่าอาหารกลางวัน 24 บาทต่อคนต่อวัน 4. นักเรียน 121 คนขึ้นไปเงินค่าอาหารกลางวัน 22 บาทต่อคนต่อวัน นอกจากนี้ยังอนุมัติหลักการในการใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2566 งบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น และอนุมัติหลักการในการตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปี รายการค่าใช้จ่ายค่าอาหารกลางวันของนักเรียนเป็นอัตราดังกล่าว ตั้งแต่ปีงบประมาณ 2567 เป็นต้นไปด้วย โดยจะครอบคลุมนักเรียนระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงป.6 ของโรงเรียนประถมศึกษา 5 สังกัด จำนวนกว่า 5,792,119 คนประกอบด้วย 1. โรงเรียนสังกัดสพท. 2. โรงเรียนและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อปท. รวมทั้งที่จัดตั้งขึ้นเองและรับถ่ายโอน 3. โรงเรียนสังกัดตำรวจตระเวนชายแดน 4. สถานศึกษาสังกัดการศึกษานอกระบบ 5. สถานศึกษาสังกัดกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ การปรับเพิ่มค่าอาหารกลางวันดังกล่าว จะช่วยแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำของโรงเรียนขนาดเล็ก ที่มีนักเรียนน้อยกว่า 120 คน ช่วยให้การบริหารจัดการงบประมาณเป็นไปอย่างเหมาะสม สอดคล้องกับขนาดของโรงเรียนและจำนวนนักเรียน ทำให้โครงการอาหารกลางวันมีคุณภาพและเกิดประสิทธิภาพสูงสุด นี่ก็คือข่าวดีล่าสุดจากทางรัฐบาลนะคะ โดยจะทำการเพิ่มเงินค่าอาหารกลางวัน ให้กับนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงป.6 ค่ะ สำหรับคลิปนี้ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ